แม่เดี๋ยวแม่ล้มแม่จะได้โดนซะหน่อย
ไม่เดี๋ยว
เอ้ย no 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 mommy turn.
อืมเบา อ่าอย่า
เปาอันตรายนะ ตรงกลางไว้เปาว่า
<laughs> เสียวเสียว
เปาว่าตรงกลางไว้
เอาเร็ว
โอ้โห
เป่าโหดเป่าแท็กหน่อยแท็กหน่อยโคตรโหด
ยากเลยเปาเอ้ย
มา เริ่มก่อน
ชื่อร้านอะไรคะเนี่ย เปิดร้านกับข้าวนะคะ โอ้โห มีสีผสมอาหารไม่มีแป้ง
อ๋อข้าวผัดอเมริกาด้วยนะ
ข้าวผัดอเมริกาคือที่ไหน แน่ลูกค้ามารอคนหนึ่งแล้วค่ะคุณแม่